นะครับนี่หัวสะพานที่เรา มาแต่เดินลงไม่ได้เพราะหอยนางรมมันเยอะมาก แล้วมันบาดเท้า เลือดออกจนน่ากลัว เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยหนึ่งครับ ข้างหน้านี้ มันจะมีคลองน้ำอยู่ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะข้ามไปได้ ดินไม่นุ่มเท้าแล้วครับ เดินได้ บอกตามตรงว่าเกิดมาไม่เคยมาเดิน ชายเลน ไกลขนาดนี้มาก่อน เดิน นิดหน่อย แล้วก็กลับ ตอนนี้ มาถึง ตรงสัน ทรายที่มันโผล่ขึ้นด้านหน้านั้นแล้ว ที่เราคิดว่ามันจะมีหญ้าทะเลกัน ใกล้แล้วครับ ดีนะครับที่ตรงนี้ไม่ลึก แล้วผมก็เจอมาแล้วครับ หญ้าทะเลครับ โอ้ย เจอแล้ว ถึงแล้วครับตรงที่เป็น หาดทรายช่วงน้ำลด แล้ว เป็นแหล่งอาหารของพยูนหรือว่าคนที่เรียกกันว่าดูหยง มันคือหญ้าทะเลครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ ใบมัน ผมจะลองล้างขึ้นมาเกลี้ยงๆดูสักใบหนึ่ง เนี่ยครับใบอย่างนี้ ความยาวประมาณสัก70 เซน ขึ้นเป็นกอแน่นๆ นะครับขออนุญาตลองดึงดูสักหน่อย มันนิ่มมาก มันนิ่มมากเลยนะครับ ให้ประเมิน ผมว่ามันเป็นพืชที่อ่อนแอแหละ ไม่น่าจะแข็งแรง เพราะจากที่ผมเหยียบลงไป มันขาดง่ายนะครับ ทีนี้ มาดูที่โคนมันครับ มันขึ้นเป็น มันขุ่นไปแล้ว ขึ้นเป็นแผ่นติดกันอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นแบนๆหนีบกันขึ้นมาเป็นคู่ นะครับ บางอันมี3มี4มี3นะครับ4ยังไม่เห็น เท่าที่ดูอีก หญ้าทะเลมันมีแค่ หน้าตาแบบเดียว เนี่ยนะครับขึ้นเป็นพืชไปหมดเลย นี่ตรงนี้ใส เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ มันจะเป็น คู่กันหนีบขึ้นมางี้ นะครับแยกมาได้2ใบอย่างนี้ แยกมาได้2ใบอย่างนี้แต่ตัวมันจะหนีบกันตั้งแต่ใต้น้ำ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ อยากรู้จริงๆว่าพยูนมันชอบกินแบบต้นเล็กหรือต้นใหญ่ อุ้ย ไปเหยียบโดนอะไรไม่รู้ครับเจ็บมาก หลังจากที่มาถึงแล้วนะครับ ผมว่าหญ้าทะเลมันไม่มีพิษ หรอก ปลาพยูนที่กินได้ ผมก็อยากรู้ว่ามันรสชาติยังไงเดี๋ยวมาลอง ชิมสักอันที่มันสะอาดสะอาดหน่อยนะครับ นี่อยู่ในมือผมแล้วนะครับ ใบหญ้าทะเล อุ้ย อร่อยครับ อู้อร่อยจริงๆผมไม่ได้มุกนะครับกลิ่นมัน เหมือนใบเตย แล้วนิ่ม นิ่มกว่า ตะไคร้ ไม่ใช่ตะไคร้มันก็ไม่นิ่ม มันต้องบอกว่านิ่มกว่า ก้านผักชี เฮ้ยจริงๆครับ เดี๋ยวลองอีกอัน นี่นะครับ เอ้าอร่อย สวยมาก มันลู่ไปกับน้ำที่ลดระดับลงนะครับตอนนี้น้ำกำลังไหลกลับสู่ทะเล แล้วผมก็เชื่อว่าตอนน้ำขึ้นมันก็จะลู่กลับมาอีกด้านหนึ่ง ใช่หมดเลยนะครับหญ้าทะเลตรงนี้ ใช่หมดเลย ตอนนี้ผม อยู่กลางดงหญ้าทะเลที่ผมอยากเห็นมาทั้งวัน ดูมัน ง่ายๆเหมือนไม่ใช่พืชแปลกหรือเด็ดเด่นหรือหน้าตาอะไรแต่จริงๆแล้วผมว่า มันมีความ ซับซ้อนในตัวของมันเพียงแต่เราไม่รู้แล้วมันก็เปิดเผยมาทางหน้าตาเท่าที่เราได้เห็น ดีแล้วครับที่มันไม่สวยแปลกประหลาดจนคนต้องการเก็บมันไป ปลูกที่บ้านหรืออะไรปล่อยมันไว้ที่นี่ ให้มันเป็นอาหารพยูน พยูนสูญพันธุ์มี2สาเหตุจากที่ไปหาข้อมูลมาระหว่างนั่งรอ ให้น้ำลง พยูนสูญพันธุ์เพราะว่ามนุษย์ล่ามัน เนื่องจาก เขาเชื่อว่าน้ำตาพยูนสามารถเอาไปทำยาเสน่ห์ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาคิดว่ามันเป็นนางเงือกกลางทะเลก็เลยพยายามจับมัน ต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อแหล่งอาหารลดลง ปลาพยูนก็ไม่รู้จะกินอาหารที่ไหนมันก็ต้องอพยพย้ายถิ่นไป และที่นี่นะครับเกาะลิบง แหล่งพยูนสุดท้ายของไทย ขอให้หญ้าทะเลเขียวๆนานๆให้พยูนได้กินกันต่อไป ให้พยูนกับมนุษย์ อยู่ด้วยบนโลกใบเดียวกันแต่ก็ไม่ต้อง มายุ่งเกี่ยวหรือมาอยากได้ชีวิตกัน นะครับ ขอบคุณครับ